พิธีเปิดโครงการ Smart Network เครือข่ายยุคดิจิทัล สื่อสารสร้างสรรค์สร้างสุข เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น โดยได้รับเกียรติจากนายสมบัติชัยรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 1 มาเป็นประธานในพิธี นางสาวประพินพิษพัวโสภิตผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่า การจัดโครงการ Smart Network เครือข่ายยุคดิจิทัล สื่อสารสร้างสรรค์สร้างสุขในวันนี้ เนื่องด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการสื่อสารก่อให้เกิดรูปแบบของโลกไร้พรมแดน ที่เปิดกว้างให้เทคโนโลยีที่ทันสมัยต่างๆ ไร้ซึ่งข้อจำกัดทั้งทางด้านเวลาและพื้นที่ โดยเฉพาะสื่อวิทยุกระจายเสียง ซึ่งเป็นสื่อดั้งเดิมต้องปรับตัวให้เท่าทันกับเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง ด้วยการผลิตรายการวิทยุของสถานีวิทยุที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบและสร้างสรรค์เนื้อหารายการ ให้มีความทันสมัยตามเทคโนโลยี ที่เคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว และเกิดประโยชน์ต่อประชาชน สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่นในฐานะสื่อหลักของรัฐ ส่งกระจายเสียงในระบบ FM ความถี่ 99.50 เมกะเฮิรตซ์ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดขอนแก่น มีเครือข่ายผู้จัดรายการในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นที่เข้มแข็งอย่างยาวนาน และเชื่อมโยงการออกอากาศรายการต่างๆ ไปยังสถานีเครือข่าย มีผู้ฟังรายการทั้งในจังหวัดขอนแก่นและภาคอีสาน จึงจัดทำโครงการ Smart Network เครือข่ายยุคดิจิทัล สื่อสารสร้างสรรค์สร้างสุข เพื่อส่งเสริมความเข้าใจและสร้างสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคลากรสวทขอนแก่น และเครือข่ายผู้จัดรายการให้มีความแน่นแฟ้นมากขึ้น และเพื่อให้เกิดความเข้าใจและเพื่อให้เกิดความร่วมมือและทัศนคติที่ดีต่อกัน สร้างสังคมแห่งภูมิปัญญาและการเรียนรู้ และเกิดภาพลักษณ์ที่ดีของจังหวัดขอนแก่น ผ่านสื่อสมัยใหม่ Digital Disruption การจัดโครงการในครั้งนี้มีกลุ่มเป้าหมายได้แก่บุคลากรสวทขอนแก่น และเครือข่ายผู้จัดรายการจำนวน 50 คน และในวันนี้การจัดโครงการ Smart Network เครือข่ายยุคดิจิทัล สื่อสารสร้างสรรค์สร้างสุข ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งจากเครือข่ายผู้จัดรายการของสวทขอนแก่น และได้รับเกียรติจากนายธีรพงษ์โสดาศรีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์คนที่ 36 เป็นวิทยากรในครั้งนี้ ต่อจากนั้นได้เรียนเชิญผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 1 ได้มอบประกาศนียบัตรแก่เครือข่ายนักจัดรายการและกล่าวเปิดงานตามลำดับ นายสมบัติชัยรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 1 ได้ทำพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่เครือข่ายนักจัดรายการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น ผู้จัดรายการวิทยุดีเด่นในด้านต่างๆ รวม 29 คน และกล่าวว่า โครงการ Smart Network เครือข่ายยุคดิจิทัล สื่อสารสร้างสรรค์สร้างสุข โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 1 กรมประชาสัมพันธ์ สำนักนายกรัฐมนตรี มีหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์นโยบายและการดำเนินงานของรัฐ เพื่อให้ประชาชนรับรู้เข้าใจในยุทธศาสตร์ชาติและนโยบายสำคัญของรัฐบาล ส่งเสริมความเข้าใจอันดีระหว่างรัฐบาลกับประชาชน เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง และเป็นประโยชน์ต่อประชาชน มีหน่วยงานในกำกับดูแลในระดับภูมิภาคทั่วประเทศ อาทิ สื่อวิทยุกระจายเสียง สื่อออนไลน์ และสื่อวิทยุโทรทัศน์ มีสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในส่วนภูมิภาคจำนวน 11 สถานี โดยโครงการนี้ถือเป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างเครือข่ายผู้จัดรายการ และสื่อวิทยุรวมพลังเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารประชาสัมพันธ์ที่มีรูปแบบที่เหมาะสม และสร้างสรรค์เนื้อหารายการให้มีความทันสมัยภายใต้หลักคุณธรรมจริยธรรมก่อให้เกิดการรับรู้และการมีส่วนร่วมได้รับข้อมูลข่าวสารอย่างทั่วถึง รวมถึงส่งเสริมความเข้าใจและสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคลากรสวทขอนแก่นและเครือข่ายผู้จัดรายการให้มีความแน่นแฟ้นมากขึ้น เพื่อร่วมมือกันสร้างสังคมแห่งภูมิปัญญาการรู้ และเกิดภาพลักษณ์ที่ดีของจังหวัดขอนแก่น และการจัดกิจกรรมในวันนี้จึงนับได้ว่าเป็นโอกาสอันดีที่สนับสนุนการขับเคลื่อนการประชาสัมพันธ์ทำให้เกิดการพัฒนาด้านสื่อสารมวลชน และประชาสัมพันธ์ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้น อันจะนำไปสู่การพัฒนางานด้านการประชาสัมพันธ์ และสื่อสารมวลชนของประเทศได้อย่างยั่งยืนและมั่นคงต่อไป ต่อจากนั้นนายธีรพงษ์โสดาศรีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์คนที่ 36 ได้บรรยายให้ความรู้แก่เครือข่ายนักจัดรายการและผู้สนใจ เรื่องรวมใจไทยเป็นหนึ่งสร้างสรรค์สังคมแห่งความสามัคคี และกิจกรรมพบปะเครือข่ายเป็นเสร็จพิธี ธงชัยกุศลากร สำนักข่าวแม็คโปร รายงาน